สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกียรติภูมิตะเกษม วันนี้เราจะมาเพิ่มความรู้ในวิชางานเครื่องร่างยานยนต์ ตามบทเรียน ต่อจากนี้ครับ
อ่ามาเกียร์จานนะเกียร์จาน จานเหมือนกันต้องมีให้กันให้มันได้ศูนย์โดยการมีตัวดึงศูนย์ เลือกขนาดให้เหมาะสมดูข้างใน มันจะมีตัวรองรับมีเหลี่ยมรองรับเข้ามาแสดงว่าตัวนี้ใช้งานได้ โดยใส่เข้าไป แล้วเลือกตัวจาน ตัวหนึ่ง ให้มันเป็นตัวพอดี ใหญ่พอดีครับ กดเรียบร้อยใส่จานเข้าไป ดูให้มันเข้าศูนย์เรียบร้อย ขั้นตอนต่อมา ตัวบูทรองครับ เพื่อให้ มันดันตัว อุปกรณ์เข้าไป น็อตล็อก อันนี้ตัวนี้มันเป็นเกลียวซ้ายคือหมุนซ้ายเข้า อ่าทีนี้ก็อยู่แล้วเรียบร้อยมาดูต่อ อันนี้มาดูการปรับมีดปรับมีดเพื่อให้ด้านซ้ายไม่ชนเวลาสองฝั่งเวลาวิ่งเข้าไปปั๊บเนี่ย ซ้ายจะต้องไม่ชนข้างใน แล้วด้านใน ด้านใน มันก็กินที่ขอบพอดีเดี๋ยวเราจะหมุนเข้าไปแล้วปรับมีดครับ เดี๋ยวคลายมีดก่อน เลื่อนมีดเข้าไปทิศด้านใน มันต้องไม่ไปชนด้านในครับ ปรับอยู่ประมาณนี้ ทำการล็อก ตัวข้างใน ใส่มีดขนาดนี้ประมาณนี้ แล้วทำการล็อกเช่นเดียวกัน อ่าเสร็จเรียบร้อยถอยมีดอย่าเพิ่งเอามีดไปสัมผัสกับจาน อ่าเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาหมุนครับโรเตอร์มันมีทิศทางการหมุนโรเตอร์ มันก็จะมีทิศทางการหมุนของมันคือ เรารอบแรกรอบแรกๆที่เราต้องการลด คือปาดทิ้งปาดหน้าทิ้งให้ปรับไปที่หนึ่งร้อย ปรับไปที่หนึ่งร้อย มันมีการบิดสองฝั่งมีทางโรเตอร์กับทาง dump โรเตอร์กับ dump โรเตอร์หมายความว่าทำการปรับยึดทางดิส auto จะทำงานได้ dump คือเกียร์ dump โรเตอร์ฝั่ง dump จะทำงานได้ แบบอัตโนมัติคราวนี้เรามาบิดไปทางซ้าย เดี๋ยวเราจะหมุนเข้าไปประมาณสักสิบมิล หรือหนึ่งเซน อ่ะประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยปั๊บทำการค่อยๆหมุนเข้าไป ให้มันแตะกับจาน อ่ะแตะกับจานแล้วทำการล็อกทั้งสองฝั่งนี้ครับ เรียบร้อย แล้วทำการ ถอยหลังมันออกมา ที่ทำขั้นตอนนี้เพราะว่าตรวจสอบดูว่าจานมันมีการกิน มีการเอียงขนาดไหน เสร็จแล้ว หยุดเครื่องอ้าวมาตรวจสอบ เวลาเรากดไปปั๊บมันมีการกินตรงไหนบ้าง การกิน อย่างนี้การกินอยู่แถวแถว อ่าการกินอยู่แถวแถวนี้ครับแถวแถวนี้ แสดงว่ามีการเอียงของจานมากเนื่องจาก จานมีการบิด เป็นมากเป็นพิเศษดังนั้นเราต้องเวลาเราทำงาน ต้องค่อยๆให้มันกินเรื่อยๆ อ้าวอย่าให้ชนเรียบร้อยทำการใส่ เลื่อนปลอก ปรับปลอกไปที่ศูนย์ ศูนย์ เวลาขึ้นมานิดนึงเนี่ยมันจะเป็นการแบ่งซอยของมิลลิเมตร เวลาใส่ปั๊บ เริ่มจากขีดยาวค่อยไปขีดสั้น นี่ สองขีด ถ้ามันน้อยไปเพิ่มอีกสองขีด ในการปรับนี้ครับ ทำการล็อก ล็อกแค่การมันคลายแค่นั้นเองนิดเดียว อ้าวสุด เรียบร้อยอ้าวมาตรวจสอบ เอามาหมุนตรวจสอบดู เมื่อกี้มีจุดไหนบ้างที่ยังไม่มีการ เจียถึง อันนี้เป็นส่วน ส่วนที่เจียถึงนะครับพอมีนิดเดียวนิดเดียวแค่ส่วนนิดเดียวในการเจียถึง อาจจะเป็นมันจะลางมองไม่ค่อยชัด อันนี้มันค่อนข้างที่จะเนี่ยมันจะเอียงนิดนึง ขั้นตอนต่อไปคือทำยังไง ก็ทำการเจียเหมือนเดิมแต่นี้เราไม่ต้องเอาไม่ต้องปรับมีดครับ ขาเข้าตอนเข้าไม่ต้องปรับมีด อ่าเสร็จเรียบร้อยปั๊บคราวนี้ เราก็ทำการ คลายที่ล็อกกันหมุนไว้ ก็ใส่หมุนบิด ตามที่ กดมีดครั้งแรกเหมือนเดิมครับก็บิดไป เหมือนเดิมก็ใส่ไปทีละอ่ะหนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง สี่ช่องขึ้นอยู่กับว่ามันบิดมากบิดน้อยถ้าบิดไม่มาก สามารถใส่ได้สามถึงสี่ช่องถ้าบิดมากเราจะ หมุนไปอีกสองช่อง หมุนไปทีละสองช่องเพราะว่ามันจะได้ค่อยๆกินไม่งั้นจะเกิดการจิกของตัวจาน มันจะทำให้มอเตอร์หยุดหมุน มีเสียงดังต้องรีบดึงปลั๊กทันที อันนี้ รอบพอเราหมุนไปเรื่อยๆ ปาดหน้าเรียบร้อยแล้ว หน้าหมายความว่าสัมผัสของตัวของมันเองเนี่ย ไม่มีการบิดเบี้ยวแล้วทั้งซ้ายและขวาซ้ายและขวา ก็ทำการรอบสุดท้ายคือเอาไปใช้งานจริงปรับรอบให้เหลือ ปรับรอบให้เหลือ สามสิบถึงสี่สิบ ครับมา สามถึงสี่สิบ อยู่ในระยะนี้ อยู่ในระยะ สามถึงสี่สิบ ตัวไหนก็ได้ แล้วทำการเจียรอบสุดท้ายนั่นคือเอาไปใช้งานจริง อันนี้ ของตัวการทั้งหมดเสร็จสิ้นการทำงานของการทำเจียจานแบบดิสเบรก